ตอนนี้ก็เลยถือโอกาสในการมาพบมาเจอกับญาติธรรมนะทาง นอกสถานที่นะโยมนะอาจารย์เพิ่งแสดงธรรมจบเสร็จ ก็กำลังเดินทางกลับวัด ของเราก็คาดว่าน่าจะถึงวัดก็เกือบสามทุ่มนั่นแหละก็คงจะไม่ได้เข้ารายการแต่พรุ่งนี้พระอาจารย์ก็คงจะ เข้ารายการตามปกตินะโยมนะสัญญาณเป็นยังไงบ้าง พอดีสัญญาณหายไปเฉยเลย คงจะไม่ทันเข้ารายการ โยมแม่หนูเพียรปนาโก โยมนิพาแย้มพรายโยมแม่แขกจันทเชิดก็บอกว่า โคราชเสียงชัดเจนเจ้าค่ะโยมแม่กิตติมาหารสงครามนะฮะ โยมท่านไหนเข้ามาแล้วก็สามารถในการที่จะพิมพ์ความคิดเห็นแสดงความคิดเห็นเข้ามา ให้ทราบนะโยมนะ ได้เห็นก็เป็นบุญตาได้เจรจาก็เป็นบุญปากอุปถัมภ์อุปถากก็เป็นบุญใจ ได้กราบได้ไหว้ได้ถวายก็เป็นบุญของเรานะโยมนะ เป็นบุญแล้วนะฮะพระพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ว่าสิ่งที่เป็นไปได้ยากในโลกนี้ มีอยู่สี่อย่าง แต่มันง่ายสำหรับพวกเราแล้วล่ะเพราะพวกเราได้รับแล้ว อาตมาภาพว่านะ อินเทอร์เน็ตช้าอีกแล้ว พระพุทธเจ้าบอกว่าสิ่งที่เป็นไปได้ยากในโลกนี้นี่มีอยู่สี่อย่าง นะ หนึ่งก็คือการที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์ เป็นเรื่องยาก นะ สองจะมีอายุยืนยาวนาน ก็เป็นเรื่องยาก สาม จะเกิดทันพระพุทธศาสนาเนี่ยก็เป็นเรื่องยาก และสี่ การที่จะได้ฟังธรรมทางศาสนาเนี่ยก็เป็นเรื่องยาก นะ แต่อาตมาภาพว่ามันง่ายสำหรับเราท่านทั้งหลายแล้วเพราะว่าเราได้รับทั้งสี่ข้อหนึ่ง เราได้เกิดเป็นมนุษย์แล้วใช่ไหมโยม ทำไมพระพุทธเจ้าท่านบอกการที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์นี่เป็นเรื่องยาก ก็เป็นเรื่องยากจริงๆโยม พระพุทธเจ้าท่านอุปมาให้เราได้เห็นภาพคือ มีมหาสมุทรที่กว้างใหญ่ไพศาลมากนะ นะ แล้วในมหาสมุทรนั้นโยมนะ มีเต่าตาบอดอยู่ตัวหนึ่งนะอยู่ในมหาสมุทรนั้นและในมหาสมุทรนั้นก็จะมีบ่วงบ่วงหนึ่งนะโยมนะ นะ เท่าฝ่ามืออาตมาภาพบ่วง ลอยอยู่เหนือน้ำ ถ้าลมพัดมาทางนี้มันก็จะลอยไปทางนู้น พัดมาทางนี้มันก็จะลอยไปทางมันไม่อยู่นิ่ง แล้วท่านก็อุปมาว่าหนึ่งร้อยปีเต่าตาบอดตัวนั้นจะโผล่หัวขึ้นมาเหนือน้ำ ครั้งหนึ่ง โอกาสที่หัวของเต่าตาบอดจะไปสวมกับบ่วงที่มันลอยอยู่ในมหาสมุทรนั้น ยากแล้วใช่ไหมโยม ยากมากแทบที่จะเป็นไปไม่ได้เลย พระพุทธเจ้าท่านบอกการที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์นี่ เป็นเรื่องยากกว่านั้นอีกนะโยมนะ ดังนั้นคนที่จะเกิดเป็นมนุษย์ได้เนี่ยต้องถือว่าเป็นผู้ที่บำเพ็ญบารมีมาพอสมควรนะ แม้กระทั่งเทวดาครับว่าสุคติของเทวดาก็คือมนุษย์ นะฮะเพราะอะไรทำไมส่วนมากชาวพุทธเราหรือว่าเวลาเราทำบุญเราก็ปรารถนาว่าสุคติของเราก็คือสวรรค์ใช่ไหม ไปเป็นนางฟ้าไปเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์ แต่ชาวสวรรค์เขาบอกว่าสุคติของของเขาก็คือมนุษย์ ถามว่าทำไมต้องอยากเกิดเป็นมนุษย์เพราะมนุษย์นี่เป็นภพภูมิเดียวนะที่จะสามารถนะตรัสรู้เป็นพุทธเจ้าก็ได้ นะเข้าสู่กระแสนิพพานไม่ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดอีกก็ได้อย่างนี้หรือสร้างบุญเยอะๆจะได้ไปเกิดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์นานๆอย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นเขาก็เลยปรารถนาอยากจะเกิดเป็นมนุษย์นะโยมนะอยากจะเกิดเป็นมนุษย์เหมือนพวกเรา ฉะนั้นพวกเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์มีร่างกายครบอาการสามสิบสองไม่ตาบอดไม่หูหนวกไม่เป็นใบ้สติปัญญาสมประกอบนี่แสดงว่าเราเป็นผู้ที่มีบุญและโยมนะเป็นผู้ที่มีบุญ ฉะนั้นการที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์เป็นเรื่องยากมากเลยนะโยมนะและจะเป็นมนุษย์ที่เป็นมนุษย์สมบูรณ์อาการครบสามสิบสองก็จะต้องรักษาศีลห้ามาอย่างบริสุทธิ์อย่างหมดจด นะนี่ท่านว่าการที่จะได้เกิดเป็นมนุษย์เป็นเรื่องยากนะ ประการที่สองการที่จะมีอายุยืนยาวนานนี่ก็เป็นเรื่องยาก ทุกวันนี้ยากนะพระอาจารย์ว่านะฮะ คนไม่ถึงหกสิบเจ็ดสิบก็ไปแล้วเพราะอะไรโรคภัยไข้เจ็บเยอะอย่างเงี้ย นะ ปัจจุบันนี้อายุไขของมนุษย์เฉลี่ยเหลืออยู่ที่เจ็ดสิบปีนะ นะ ในครั้งที่พระโพธิสัตว์ของเราจุติจากสวรรค์ชั้นดุสิตสู่พระครรภ์ของนางสิริมหามายาใช่ไหมแม่พระพุทธเจ้าเราในยุคนั้นอายุไขของมนุษย์ อยู่ที่หนึ่งร้อยปีนะ แล้วเขาบอกว่าหนึ่งร้อยปีครั้งหนึ่งอายุไขของมนุษย์ก็จะลดลงครั้งหนึ่ง อ่าลดลดหนึ่งลดลงหนึ่งปีร้อยปีลดลงหนึ่งปีร้อยปีลดลงหนึ่งปี จากปัจจุบันอ่าจากตั้งตั้งแต่ สองพันห้าร้อย กว่าปีมาจนถึงปัจจุบันนี้โยมตั้งแต่พระโพธิสัตว์ลงสู่ครรภ์พระนางสิริมหามายาอายุไขเฉลี่ยของมนุษย์ลดเหลืออยู่เจ็ดสิบปี นะฮะ ดังนั้นการที่จะมีอายุยืนยาวนานในสุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนี่ถือว่าเป็นเรื่องยากนะโยมนะ เพราะทุกวันนี้โรคภัยไข้เจ็บเยอะนะอะไรที่เรากินเข้าไปที่เราสูดเข้าไป ที่เราดมเข้าไปเนี่ยโยมนะมีแต่สารพิษมีแต่มลภาวะที่เป็นพิษนะ ก็เลยทำให้คนเราอายุสั้นอายุสั้นลงสั้นลงอย่างนี้นะครับ ดังนั้นการที่จะได้เกิด การที่จะมีอายุยืนยาวนานเนี่ยเป็นเรื่องเป็นเรื่องยากมากนะอาตมาภาพจะถึงห้าสิบหรือเปล่าจะถึงสี่สิบหรือเปล่า ก็ไม่สามารถในการที่จะรู้ได้นะฮะ ดังนั้นโยมหลายท่านหลายคนนี่เห็นแม่แม่หลายต่อหลายท่านในอายุแปดสิบก็เห็นหลายต่อหลายท่านแล้วนะยังแข็งแรงอยู่เหมือนโยมแม่สวานโยมแม่ อ่า ไซอิงเนี่ยก็แปดสิบจะแปดสิบแล้วเนาะโยมแม่หนูเพียรโยมแม่นั่นแม่นี่ก็โอ้อายุยืนนะ ถือว่าเป็นบุญของคุณแม่แล้วนะ พระพุทธเจ้าว่าการที่จะมีอายุยืนยาวนานก็เป็นเรื่องยากไปเซ็นรัตนะก็ได้นะ และประการที่สามนะโยมนะประการที่สามก็คือการที่ตอนนี้ยังอยู่ศรีสะเกษอยู่นะโยมนะแต่จะวิ่งทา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 งตรงแบบทางมันดีๆหน่อยนะโยมนะ และประการที่สามการที่จะได้เกิดทันพระพุทธศาสนาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องยาก เติมน้ำมันบอกคุณเมย์
มีอยู่
การที่จะได้เกิดทันพุทธศาสนาถือถือว่าเป็นเรื่องยากนะโยมประเทศไทยเราถือว่าโชคดีแล้วคนไทยเราถือว่าโชคดีเกิดมา ทันพุทธศาสนาถึงแม้จะไม่ทันพระพุทธเจ้าก็ตามแต่ก็ยังมีพระสงฆ์ให้เราเคารพกราบไหว้พระดีๆมีเยอะนะโยมนะอย่าไปเหมารวมนะที่ออกข่าวหาว่าพระไม่ดีไปหมดอย่าไปแบบนี้นะโยมนะเราเป็นชาวพุทธเราต้องหนักแน่นข่าวร้ายออกฟรีข่าวดีบางทีเสียตังค์นะโยมนะ ฉะนั้น การที่จะได้เกิดทันพระพุทธศาสนาถือว่าเป็นเรื่องยากบางคนเกิดทันอยู่แต่เขาไม่ได้นับถือศาสนาเราไปอยู่ทางทวีปอื่นอ่า อยู่ทางยุโรปอยู่ทางอ่าออสเตรเลียอยู่ทางนู่นแต่ทุกวันนี้พุทธศาสนาก็ไปเจริญรุ่งเรืองฝั่งนู้นนะฝรั่งมังค่าเนี่ยเขาก็เริ่มหันมาสนใจเกี่ยวกับพุทธศาสนามากขึ้นนะโยมนะ อ่าถามว่าทำไมการเกิดเป็นอ่าการเกิดมาพบพุทธศาสนาถือว่าเป็นเรื่องยากถ้าใครได้เกิดถือว่าเป็นผู้ที่มีมีบุญแล้วเราถือว่าเป็นผู้ที่มีบุญนะอยู่ในประเทศไทยเป็นชาวพุทธมีพระมีสงฆ์มีวัดไม่ให้ทำบุญ มีพระสงฆ์ที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วก็มาเทศสั่งสอนเอาธรรมของพระพุทธเจ้ามาต้อนเอาคำสอนของพระพุทธเจ้ามากล่าว ให้รู้ให้เรารู้ถึงเรื่องบาปบุญคุณโทษว่าสิ่งไหนควรทำสิ่งไหนที่ไม่ควรทำนี่ นะถ้าเราไม่ได้นับถือศาสนาพุทธเราอาอาจจะไม่เอาเราอาจจะหลงผิดนะเห็นผิดจาก อาจจะเห็นผิดก็ได้อย่างเช่นเห็นว่าทำความชั่วเป็นความดีเห็นว่าทำความดีเป็นความชั่วก็อาจจะเป็นไปได้นั่นเอง ฉะนั้นการที่จะได้การได้เกิดทันพระพุทธศาสนาถือว่าเราเป็นผู้ที่มี มีโชคมีลาภและมีบุญและนะและประการสุดท้ายประการที่สี่นะการที่จะได้ฟังธรรมทางพระพุทธศาสนาเนี่ยก็ เป็นเรื่องยากนะโยมนะ เป็นเรื่องยากยังไงโยมนะแต่ก่อนยากจริงๆนะการที่จะฟังเทศน์ฟังธรรมแต่ละทีนี่ต้องรอให้มีงานศพ ต้องมีงานบวชงานนั่นงานนี่ถึงจะได้ฟังใช่ไหมโยมแต่ปัจจุบันนี้โยมช่องทางของการฟังธรรมนี่มีเยอะแยะครูบาอาจารย์นั่นก็ออกมาไลฟ์สด หรือทำเป็นคลิปเป็นวิดีโอใน YouTube แต่คนก็ส่วนมากก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะโยมเนาะ แต่ก็จะไปสนใจประเด็นอื่นเรื่องอื่นอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ฉะนั้นถือว่าเป็นผู้ที่มีบุญแล้วเนาะทุกท่านทุกคนเด้อสาธุขอโมทนานะวันนี้